สวัสดีค่ะ เจ้ใหญ่ไทยแคทรับซื้อท่อไอเสียรถยนต์ทั่วไทยค่ะ และคลิปนี้จะพาไปดูท่อไอเสียของรถ isuzu euro 3 แล้วก็ ยูโร 4 กันนะคะ ซึ่งรถ ยูโร 3 เนี่ยผลิตตั้งแต่ปี 2012 ค่ะ ส่วน ยูโร 4 รถผลิตตั้งแต่ปี 2015 นะคะ ยูโร 3 ก็จะเป็นลักษณะท่อไอเสียเป็นลูกเล็กนะคะ ลักษณะเหมือนงวงช้างค่ะ น้ำหนักไส้ข้างในของเขาก็จะอยู่ที่ 3 ขีดค่ะ ซึ่งรุ่นนี้ไม่มีรหัสนะคะ ส่วน isuzu euro 4 เนี่ยก็จะเป็นลูกกลมขนาดใหญ่ยาวประมาณ 1 คืบ เขาจะมีทั้งหมด 2 รหัสนะคะ รหัสจะอยู่ตรงกลางท่อไอเสียเนี่ยค่ะ รหัสก็จะมี 074 แล้วก็ 767 ค่ะ แล้วก็ส่วนไส้ด้านในของเขาก็จะเป็น 2 ก้อนนะคะ น้ำหนักไส้รวมกันจะอยู่ที่ 1 กิโลค่ะ นี่คือยูโร 4 ค่ะ พี่น้องท่านใดอยากทราบมูลค่าท่านสามารถกดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้กราบขอบพระคุณค่ะ